นาปรังปีหกหกพี่น้องเมื่อวันที่ยี่สิบธันวา หกหก ขึ้นมาย่อมมาแย่ม ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ แค่นี้บ่ขึ้นแน่น้ำหึมข้างไร เป็นเบื้องเป็นเบื้องอยู่ เขาได้ ใบแง้มแล้วน้ำใส่เลยที่ยี่สิบ ได้สิบมือ สิบเอ็ดมือพอดีวันวันที่เก้าน้ำมะแรง พี่น้องเดี๋ยวไปเป็นเขียวๆอยู่ ทดลองเบิ่งเขามิ่งขวัญนะพี่น้องเด้อ ข้าวหอมมิ่งขวัญ ลอยหามือ แต่เบิ่งที่ได้เกี่ยวจักมือ เอาน้ำเขาวันที่ยี่สิบธันวาคม แปลว่าได้จักยี่สิบมือยี่สิบห้ามือที่หว่านปุ๋ยรอบแรก งานนี้หกไร่ กับประมาณสามงาน กับงานเทิงผู้นี่งานหนึ่งอ่ะที่ประมาณเจ็ดไร่ มันเขียวๆนั่นก็เกิดดีอยู่ วันที่ทีว่าเนี้ยมันใหญ่ขึ้นถ้าเบิ่ง ให้มาถ่ายเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเด้อ อัปเดตใหม่เรื่อยๆมือใหม่ครับมือใหม่เพิ่งเฮ็ด ปีแรก ลองเบิ่ง หกไร่สามงานนี่วานเขาปลูกไว้เจ็ดกระสอบพี่น้อง ก็เกิดแน่บ่เกิดแน่น้ำท่วมแน่ หึมแน่ บ่เกิดแน่ อัตราการเกิดนะที่อยู่ประมาณเขาเขียนไว้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเขามิ่งขวัญ แต่ว่าก็น่าจะได้อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่หรอกเดี๋ยววงทรง นี่มุมนี่บ่ค่อยมีเข่าอันไหนเด้อพี่น้องนี่ถ้าได้เกิดเดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งรอบใหม่นี่เบิ่งต้นยูคานี่ นี่เราเอาแล้วใส่เสาไฟเห็นบ่เสาไฟโอ้ นี่พุ่น รถซาเล้งแดงๆจอดอยู่มุมพุ่นนี่ มานี่มานี่ มาหอดนี่หอดไฟนี่เป็นคู่ห่วยคู่ไฟน้ำล้นเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเป่งน้ำเข้าอยู่ ได้สิบมือพอดีเอาน้ำใส่เลยใบใบเป็นแง้มเป็นใบแล้วก็มี เป็นนอแหลมๆอยู่ก็มีเอาน้ำใส่เล่งเลยครับเล่ง เล่งให้ขึ้นลองเบิ่ง โอ้ตะเวนก็กำลังที่ตกดินพี่น้อง ตะเวนกำลังลงพุ่น มือใหม่แล้วพี่น้องเฮ็ดนาปังลองเบิ่ง โอ้ไทยนี่ไทยอยู่ห่มนี่เด้อพี่น้องนี่ ห่มมากว่าหน่อยนี่กับต้นมะม่วง หุ่นหนทางหุ่น หุ่นเขาเจ้าขี่รถอยู่หุ่น อย่าพาย่างไปเบิ่ง ตรงนี้ว่าแม่นเข่าเด้อพี่น้องเด้อลูกเข่ามันขึ้น เขียวปื้อๆตรงไหนบ่ขึ้นสิได้มาซ้ำเอานี่ บ่ขึ้นปานใดนี่พี่น้องเนาะ บ่ขึ้นเอาซะเลยนี่ อืมก็ขึ้นอยู่แต่ว่าห่าง เป็นเบื้องเป็นเบื้องอยู่ อืมอืมอันนี้ก็แตกแตกอยู่เด้อนี่เมื่อวานใหม่ๆนี่นี่นอนี่ วานซ้ำลงไปอีกก็คือยังเริ่มแตกขึ้นมาก็มี เอ้า ขณะที่ได้เพิ่มเพิ่มกันขึ้นมาพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่ เริ่มแตกก็มี แน่นอนเลยเดี๋ยวเอาน้ำใส่ละ หันได้โพแล้วโพน้ำเลยเด้อน้ำใสๆบัดนี้ ตะเวนกำลังตก อ่าคุณแท้ว่าท่านได้ตัดให้เขาขึ้นซะเกิน แถวนี้บกขึ้นเลยพี่น้อง ที่เริ่มขึ้นบ่ ตอนนี้ก็ เขียวเขียวดีอยู่พี่น้องแถวนี้ บรรยากาศครับ ค่ำๆ ยังรอไปเบิ่งอีก เอาบ่โดนดอกพี่น้องบ่เกินสิบนาที อัปโหลดนานแล้ว หายางรอเบิ่ง เกิดดีบ่แถวนี้ผมก็นะ ถ้าพี่น้องเบิ่งไกลๆยังเป็นเม็ดอยู่ก็มีพี่น้องเห็นบ่นี่ยังเป็นเม็ดอยู่ซุมเมื่อวานซ้ำมันแห้ง นี่มันแห้งๆแล้วมันบ่ทันได้เกิดทันได้แตกเดี๋ยวเอาน้ำเข้าแช่เลยพี่น้อง น้ำเข้าแช่มันเลย แถวนี้มันแห้งแล้วก็มันเป็นใบมีใบแงมแล้ว มีใบแล้ว ซุปแหลมๆให้มันแทงสู่น้ำเลย โอ้ยพุ่น แถวนี้จะได้มาลุ้นไทยกุญแทอยู่นี่ โน่นนี่แถวนี้ กุญแทมันต่ำ อาปีหน้าได้เฮ็ด งานนี่น้ำ นี่ลุ้นใส่สิกุญแท แถวนี้ไหมคือเกิดซ่าแท้ ที่เกิดบ่แล้วนี่ เกิดเป็นบางอัน ซุ้มวานต้องไปใหม่ว่านข้าวดิบ ว่านข้าวดิบเสริม ยังเป็นเม็ดอยู่ก็มีแล้วเบิ่งเถอะพี่น้องเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งอีก นี่อยู่ข้างคนแท้นี่ ข้างคนแท้เส้นนี่เส้นต้นมะม่วงนี่ นี่งานนี่บริเฮ็ดเลยพี่น้องนี่เฮ็ดงานไต่นี่ถ้าเบิ่งคนแท้เส้นนี่นี่ นี่น้ำตั้งข้างนี่บ่เกิดเลยว่านรอบแรก แต่เบิ่งรอบสองในว่านข้าวดิบมันจะเกิดบ่นี่ โอ้จนสุดคนแท้น่ะบ่เกิดปานใดพี่น้อง เกิดยากคัก เกิดไหมล่ะเกิดไหมเริ่มแตกแล้วเว้ย เริ่มแตกแล้วครับเอาข้าวดิบเมื่อวานก็ก็ได้ผลอยู่ครับจักซอยกันไปอีกจัก สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ ซอยกันไปให้มันหนาขึ้นมาอีก ก็เริ่ม เริ่มแตกอยู่ หว่านทั่วอยู่แถวนี้ อืมย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อยกันนะ แถวนี้ ว่านข้าวดิบหลายอยู่แต่ว่า บ่ทันได้แตกปานใดพี่น้อง ได้แตกคักอยู่นี่ ตรงไหนหึมคักบ่บ่เกิดเด้อพี่น้องเด้อข้าวดิบมาหว่านซ้ำ อืมข้าวดิบมาหว่านซ้ำก็เริ่ม เริ่มแตกพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เริ่มแตกเริ่มอันนั้นขึ้นก็ซอยกันไปพี่น้อง นิดนิดน้อยๆนี่เริ่มขึ้นอยู่ ข้าวดิบ ข้าวดิบนี่สิแตกซ่า ได้หลายมือละ สี่มือห้ามือละ เอาจักสิบนาทีแล้วครับเด้อเอาสิบนาที มือใหม่ ใส่กล้องมือถือนี่ละถ่ายธรรมดานี่ ถ่ายไว้ถ้าเบิ่ง เก็บไว้เป็น อันนี้ลองเบิ่ง นี่แหละพี่น้องเอาจักสิบนาทีก็พอ โอ้เบิ่งต้นดูนะพี่น้องแล้วต้นดูสามต้นน่ะนี่แถวนี้ เป็นบ่ค่อยเกิดปานใดอยู่นี่มันโน้นครับเป็นดินเหนียวความ นี่พี่น้องเห็นบ่หว่านข้าวดิบลงไปนี่ นี่ เริ่มจะแตกอยู่พี่น้องนี่ เริ่มแตกเริ่มอันนั้นขึ้นมาอยู่ เริ่มขึ้นอยู่ ว่าจะเอาน้ำเข้าแล้ว เพราะว่าอีกช่วงหนึ่งมันเป็นมันเกิดโดนมันใบแงมแล้ว มีใบแล้วมันเริ่มแห้งแล้ว เล่งมันกัน เอาซ้ำนี่แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวจัง เอ่อเบิ่งใหม่ เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งใหม่ ว่ามันไป พัฒนาการที่ไปดีซ้ำใด อันนี้สิบมือพี่น้องสิบมือ ครับสวัสดีครับผม